ถ้าไทยกับกัมพูชา รบกันใครเหนือกว่าวิเคราะห์กำลังพลอาวุธและเทคโนโลยี 1. จำนวนกำลังพล กองทัพไทยพลทหารประจำการประมาณ 300,000 นาย รวมสำรอง อาจถึง 500,000 กัมพูชา พลทหารประจำการประมาณ 125,000 นาย ไทยมีจำนวนมากกว่าเกือบ 2 เท่า และมีระบบการฝึกซ้อมสม่ำเสมอมากกว่า 2. อาวุธหลักไทย รถถัง VT4 จีน T-84 ออฟลอดยูเครน เครื่องบิน F-16 กริปเปน เรือดำน้ำ เรือฟริเกตทันสมัย กัมพูชา รถถังเก่าเช่น T-55 อาวุธเบาจากจีนและรัสเซีย ไม่มีกองทัพอากาศทันสมัย เครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ ปลดประจำการ ไทยเหนือกว่ามาก ทั้งทางบกอากาศและทะเล 3. เทคโนโลยีและระบบสื่อสาร ไทยมีระบบสื่อสารทางทหาร แบบเข้ารหัสทันสมัย และเริ่มใช้ระบบโดรนลาดตระเวน กัมพูชาเพิ่งเริ่มพัฒนาระบบดังกล่าว ยังพึ่งพาอุปกรณ์พื้นฐานจากจีน 4. ประสบการณ์รบ and การฝึก ทหารไทยมีการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐเป็นประจำ กัมพูชาเน้นฝึกร่วมกับจีน หากเกิดความขัดแย้งจริง ไทยจะมีความได้เปรียบทั้งในเชิงจำนวนกำลังรบ และเทคโนโลยี แต่ในโลกยุคปัจจุบัน สงครามไม่ใช่คำตอบ การเจรจาทางการทูตยังคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ถ้ามันยังไม่ยอมยิงแม่ให้มันตายดับแนวเบิด